แรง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 หาแรงแรงแล้วหนูแรงแรงแล้ว แรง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 หนูแรงแรงหนูแรงหนักหนักเลยเร็วหาเร็ว มือมือมือ อืม อืมเล่นกับท้องแล้วขึ้นไปเล่นบนเวทีก็ได้ไปเร็ว เดี๋ยวหาเร็วหาเร็วหาเร็ว สวัสดีครับไม่มีคนดูเลย อืมสวัสดีครับ เร็วเร็วหนูเร็วหนูเร็ว เร็วเร็วเร็วจะได้ไปเรียนแล้วหาเร็ว แรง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 หนักหน่อยเร็ว แรงแรงเข่าตึงๆหน่อยฮะเข่าตึงๆหน่อยแล้ว เริ่ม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  สี่ สิบ สิบ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด ห้าสิบ ห้าสอง ห้าสี่แรงแรงห้าหก ห้าแปด หกสอง หกหนึ่ง หกหก หกแปด เจ็ดสิบสวัสดีครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดสิบ แปดสอง แปดสี่ หก แปดแปด เก้าสองแรงแรงแรงเก้าสี่ หก เก้าแปด หนึ่งร้อย หนีฮาว ว่าตาทักทายเป็นภาษาอังกฤษเลยหนีฮาว เออเร็ว อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลย ใช่ครับวิกครับ มวยไทยครับมวยไทย แรงแรง นี่ครับ มวยไทย T H A I แรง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 
เร็วถีบเร็วถีบเร็ว เร็ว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  เฮ้ย ใครยิงไอเดวะ อืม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  อ๋อรถถัง อันนี้ เอ่ออันนี้ my name is รถแตกแตก นี่รถแตกแตกไงเขาบอกรถถังรถถังนี่รถแตกแตก รถตุกตุก รถตุกตุกจิตกังวล <laughs> รถทางจิตเมืองนนท์ อันนี้รถตุกตุกจิตกังวล เออแรงๆ อืม ปวดคอ เร็วเร็วถีบแรงๆถีบแรงๆเออถีบแรงๆมันจะได้เร็วเร็วเร็ว ควิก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  ไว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 มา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  เร็วเร็ว ชื่ออะไรเนี่ยเขาถามมาชื่ออะไรเนี่ย
อันนั้นก็ดู
เฮ้ย โอ้ยพูดไม่ชัดเลยว่ะ ไปขึ้นไปวิดพื้นแล้วหนูไปแล้ว อืม หนาวปะ ไม่มีเหงื่อเลยอากาศเย็น ซึมซึม แล้ว ต่อหาจิตกังวลเขาบอกอ่ะ เฮ้ยเร็วหาเร็วเจ็ดโมงแล้วเร็ว วิดพื้นอย่างเดียวพอเร็วร้อยหนึ่งเร็ว one hundred one hundred อกลงแล้วเด้อ ก้มหัวลงหน่อยเด้เออเหยียดไปอีก อื้อหือ พิมพ์มาซะยาวจะจะอ่านออกไหมเนี่ย แค่ภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกแล้วเนี่ยภาษาอะไรก็ไม่รู้ อืม อ๋อ มาเร็วต่อหาเร็วเขาบอกว่าหนูคือฮีโร่ของเขาอ่าเร็ว อ๋อโอเคฮีโร่ ฮะพ่อมึงคือฮีโร่ของเขาเออ ใช่ครับ มันคือรถยนต์ฮีฮีโน่อ๋อไม่ใช่ เร็วเร็วบักฮีโร่เร็วเร็ว อุ้ยหนาวลมพัดทิ้งอะหนาว หนาวไหมเด้ หนาว
หนาว
ทำไมแถวอุดรแถวอะไรอะสิบเอ็ดสิบสององศาเองนะ
โอ้โห โคราชเขาว่า
สิบสองสิบสามอ่ะ
ไม่ไม่ถึง
ฮะ
เก้านั่นแหละ
มันจะมาหนาวอะไรตอนนี้นะ
นี่ปีใหม่นู่นน่ะถึงกุมภานู่นน่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้มันแปลกนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยหมดปีใหม่นี่ก็ร้อนแล้วนะ
ใช่ จะกลับบ้านไปทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลยครับ ไปตกปลารถคว่ำมาอย่างเดียวครับ
ขับซาเล้งซิ่งอย่างเดียว
พอดีเห็นสาวยกหน้าโชว์กันหัวทิ่มเลย
ขนาดขับซาเล้งมึงยังคว่ำนะ แล้วมึงซิ่งหน้าดูเลย
ลงเนินมันบอก ลงเนินจังหวะเห็นสาวพอดีเมอ ดีไม่ตกเขาตาย
มึงจะไปแก้มือให้ไอ้ ไอ้โอมไหม
แก้อีกแล้ววันนั้นไอโอมก็จะแก้มึงกูเห็นเสร็จเขาหมด ไอตัวนั้นต้องพักไว้ก่อนเดี๋ยวรอเป็นมวยก่อนเดี๋ยวไปล้างแค้น ไอสองหน้ากลางนั่นอะไรชื่ออะไรนะ ใจกลางเมือง เออจำได้ไอใจกลางเมืองอะไรฮะเดี๋ยวฝากไว้ก่อน เดี๋ยวรอเดย์ก่อนอีกสองปีเอ้ยไม่ใช่ อีกชนะอีกสักสองสามครั้ง อ๋อมันบอกว่ามันบอกว่าตอฮาฟิตมากๆเลยเออ เอ้ย รู้ได้ไงว่าว่าตอฮาฟิต
ดีมันต่อยกลางคืนนะรอบเยอะ <coughs>
โอ้ยกลางคืนแต่มันต่อยเร็วเดี๋ยวมันต่อยคู่สองอ่ะก็เร็วอ่ะถ้าเกิดต่อยคู่หกคู่เจ็ดอะไรก็น่าจะดีกว่า
ไอ้นั่นมันต่อยคู่แรกรอบสองไม่ใช่เหรอ
รอบแรกเลย
บาย ออกทีวีใช่ไหม
ออกทีวีไม่รู้เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะแต่ในใบรายการมันออกมาอย่างนั้นน่ะ ตอนแรกอะมันต่อยอยู่คู่หกหรือคู่เจ็ดอะใบรายการที่แรกอะ
เออ
แล้วไปมาเห็นใบรายการอันล่าสุดเห็นหน้าแดงเขาทรายลง สี่เอ้ยคู่แรก คู่แรกเลย
เออเออ บอกว่าชอบ
ฮะ
ชอบเลยวันนั้นเขา วันนั้นเซียนมาเล่นกันเนี่ย เล่นน็อกไม่น็อกนะ
อ๋อแล้วฮะ
<laughs> เล่นรอดไม่รอด
ไปไปไป ไปดูเจ็ดโมงแล้วไปเรียนไม่ทัน รอดไม่รอด ไอ้ไอ้ปลายรอดโอเคครับบ๊ายบาย
ไปรอด รอดแบบเข้าตาเลยนะ
Go home go home.